สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำปืน สอง ปืนที่ใช้ในโหมด บี อาร์ กันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรบ้าง ทั้งสองปืนนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ในโหมด บี อาร์ นะครับผมซึ่งมันจะนิ่งและก็เร็วมากเลยนะครับผมเหมาะกับผมมากเลยนะครับ ส่วนแบบที่ผมจะเล่นในวันนี้เนี่ยครับผมก็จะเป็น Mobile Royale นะครับผมแล้วก็ Rebirth Resurgence นะครับผมสองโหมดนี้นะครับผมปืนแรกที่แนะนำนี่จะเป็น Ogre ห้าห้าหก นะครับผมยิงในระยะกลางกับไกลได้ดีเลยนะครับ กระบอกปืนผมจะใช้เป็นแบบ อี แอล อาร์ นะครับผม Back Ply นะกระบอกปืนเลือก Chaos หก ใต้กระบอกปืน Bruen กระสุน สี่สิบ นัดไปเลย สุดท้ายกระสุนจะเลือกเป็นกระสุนความเร็วสูง ห้าจุดห้าหก มาจะเป็น RAM เก้า นะครับผมปืนรองของเรานะจะเล่นระยะใกล้นะครับ เรามาดู body กันก่อนนะครับผม โอ้ เนี่ย ถ้าจับถนัดมือแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ส่วนเล็งก็ดีนะผมว่านะ ผมใช้เลเซอร์แบบ เอส แอล magazine ห้าสิบ นัด ใต้กระบอกปืน ดี อาร์ หก กระบอกปืนเป็น วี ห้า ปากกระบอกปืนเป็น Bruen Pendulum แล้วพูดยังอยากขายของเลย <laughs> อ่านให้ดู body กันซะก่อนนะครับ ตรวจสอบปืนอย่างเท่อ่า มีกระสุนครับข้างใน ชักปืน ชุบชับอ่า เท่ มา มาดู RAM เก้ากันครับ สีสันสดใส อ่า มองเห็นชัด มาครับ มาดูการโดดครั้งแรกของเกมนี้กันนะครับผม ไม่ค่อยได้เล่น บี อาร์ เพิ่งจะมาเล่น ได้สองสามเกมนี่แหละครับ มา ได้ยินเสียงข้างล่างตัวหนึ่งครับ เฮ้ยวิ่งไปแล้ว นี่ต้องตามวิ่ง ปึ้งเรียบร้อย โหดู skin เขาได้อย่างเท่เลยอ่ะ มีโฟกมีไฟสีแดงด้วย เออเนี่ยเดี๋ยวไฟเด็ดไปที มาดูปืนนี้กัน เป็นปืนอะไรเนี่ย อุ้ย scope จับความร้อนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ เท่อะเก็บเสียงด้วย กิโลนกิโลซ่า อุ้ย สวย อุ้ย หลังยิง ต้องถอยก่อนแล้ววันนี้ อุ้ย วิ่งไม่ออก โอ้โห อะไรครับเนี่ย ปืนอะไรกันเนี่ย โดนยิงแล้ววิ่งไม่ออก โอเค เราได้โอกาสแก้มือใน กูแรงนะครับผม ถ้าเราชนะ ไม่เรียบร้อย เราชนะ และได้โอกาสกลับไปนะครับ อู้ได้ airdrop มาพอดีเลย มา ลูกพ่อ ปืนจงมา เฮ้ย โดน โดน ซ้ำก่อนเลย โอ้โห โดดมาอย่างกับสไปเดอร์แมนเนี่ย ขวามีอีก เหมือนบนตึกจะมีอีกตัวหนึ่งนะน่ะ ข้างบนเมื่อกี้ เฮ้ย ซ้ำก่อน อีกตัวหนึ่งไม่รู้ไปไหนแล้วบนตึก ว่าเก็บของแล้วก็วิ่งผ่านได้เลยนะครับ ไม่ต้องอ่าเก็บมันจะมีให้เลือกเก็บเฉพาะบางอย่างอย่างหน้ากากอะไรเงี้ยต้องเก็บครับ น็อกสวย Toxic Cat เหรอ ไม่รู้เป็นคนหรือบอทนะครับผม ไปลุยต่อครับจังหวะนี้ เขาขับรถมานิ่งๆเลยนะตัวนี้ คอแตกเฮ้ย ไม่น็อกสักตัวครับคอแตกทุกตัวเลยสองตัวเนี่ย หืมเอาตัวหลังกันแล้วกัน ยิงบอทก่อนเลยครับจังหวะนี้ ที่เป็น เหลืองๆขึ้นเตือนนี่ก็คือ perk นะครับผม perk อ่า alert นะครับ เวลามีศัตรูมองมันจะแจ้งเตือนนะครับผมซ้ายขวากับหลัง ข้างหน้าไม่แจ้งเตือนนะครับ ทำให้เราอ่าเวลาเล่นโซโล่อ่ะมันจะเล่นดีขึ้นนะครับผม มามาเอาตัวนี้กันดีกว่า โดนแน่โดน เออน็อกเรียบร้อยฮะปืนนี้นิ่งสุดๆเลยนะ ลองเอาไปแต่งตามได้ครับอย่างนิ่งเลย สำหรับคนที่ไม่ชอบ scope นะครับ เออ ส่วนใครอยากเห็นผมเล่นปืนอะไรก็เม้นเข้ามาได้นะครับผม อุ๊ยอุ๊ย ปืนเคาะ อู้ตายเลย หน้าก็มาหลังก็มาอู้หูอู้หู โดนจังหวะนี้ครับ มาเราขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปก่อนเลยนะครับ ผมว่าเฮลิคอปเตอร์มันยังขับยากอยู่นะแบบมันช้าอยู่อะ หรือว่า Warzone มันต้องช้าอย่างนี้อยู่แล้วครับผมไม่แน่ใจนะผมไม่เคยเล่น พี ซี เอ้าเพื่อนนิ่งเฮ้ย เอ้า มายังไงอะ ไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยโอ้โหมา represent ด้วยเนี่ย อ๋อแล้วเขาอยู่ข้างบนโอ้โห ผมยังติดใจกับ represent เนี่ยทำไมผมไม่ได้ยินเสียงเท้าเลยเนี่ย มาผมว่า scope นี้มันยิงยากนะ ผมว่ามันยัง bug อยู่อะ scope เนี่ยมันค่อนข้างหันช้ากว่า no scope อะ ทำให้แบบยิงยากมากครับ ปืนที่มี scope แบบนี้ผมไม่ค่อยเล่นเลยนะ จริง หวังว่าเกมเปิดเขาจะแก้ bug นะครับ จริงๆถ้าเป็นคนนี่ผมตายไปแล้วนะผม movement แบบนี้นะกลางๆอย่างเงี้ย ซ้ำไปก่อน ขวามีตัว เขาเพิ่งยิงบอทไปเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นคนนะเนี่ยเอ้ยอุ้ยน็อกเฉย เอ้ยก็แตก ก็แตกแล้วหาต้นไม้ จะโผล่ไหมเนี่ย ไม่ครับ ถ้าไม่โผล่เราเรียก bomb strike ขีปนาวุธจู่โจม น็อกหนึ่งครับผมโดนแน่โดนขีปนาวุธค่อยแน่ มีตัวซ้ายมือ เรียบร้อยครับ ผมว่าเขาต้องขึ้นมาแน่เลยเนี่ย ผมพยายามดักเขาอยู่ข้างบนเขาไม่ขึ้นมาสักทีครับ <laughs> ไปเลยแล้วกันมาตืด อุ้ย เอ้าเรียบร้อยครับ <laughs> ตกใจ skin เขาสวยนะนะ มีไฟด้วย โอ้โห มาผมต้องมาเอาคืนนะผม ถ้าไม่เอาคืนไม่ใช่ Ducklaz นะบอกก่อนเลย นี่โดนโดนแน่ ปุ๊บจุ๊บ ปุ๊บจุ๊บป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 ุ๊บโอ้โหเรียบร้อยครับ น้องนัดสุดท้ายพอดีเลยนะเนี่ย ไม่งั้นผมซีแง่งไปแล้ว อันนี้ผมยัง movement ผมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวผมต้องฝึกอ่ะเก็บปืนเก็บปืนก่อนเอาเก็บปืนสิลูกเพ่ เฮ้ยทำไมมันเก็บปืนไม่ได้เนี่ย เอ้ย โอ้โห มาเมื่อไหร่ ผมพยายามเก็บปืนตัวเองแล้วมันไม่ขึ้นให้อือชื่อ <laughs> เอาใหม่ครับผมจังหวะนี้ นี่ถ้าไปล่มนี้ต้องมีคนแล้วล่ะอุ้ย อุ้ยดีนะเราคมกว่านิดนึง ซ้ำก่อนเลยครับ มีคนขี่เฮลิคอปเตอร์ ซ้ำก่อนโอเค จะไปไหนครับ เรียบร้อยนิ่งๆแบบนี้ก็โดนเลยอ่าตกเครื่องบินไปเลยนะ เอ้าไม่ซ้ำด้วยพี่จีนครับ โอเคมา เกมนี้เนี่ย ไม่เจอแต่คนตึงๆนะครับผมบอกเลย ถ้าเกมเปิดแล้วนี่คุณเตรียมตัวรับมือกับพวกปีศาจได้เลยครับผมไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนอินโดหรือว่าคนจีนนะครับผม ตึงๆทั้งนั้น แต่ว่ามันก็พอเล่นโซโล่ได้ครับ ข้างใน โอ้ นิ่งเอาเรื่องครับปืนนี้ ชึบตรงนี้ไปซ้ำก่อน เฮ้ยยิงไม่โดน น็อกครับ อันนี้ผมใช้ gyro ค่อนข้างช้านะครับผมหลังๆมานี่ผมปรับ gyro เป็นเร็วขึ้นประมาณอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำให้เล่นระยะไกลได้ดีขึ้นนะครับ ไปข้างล่าง จะไปเอา airdrop แน่เลยตัวนี้ อ่าต่อแตกแล้ว มีข้างหลังสองมาอีกครับน่าจะเป็นเพื่อนเขา ขอเป็น snipe ก็พอ กดหัวเขาได้เนี่ยจังหวะนี้เราอยู่ที่สูงกว่า เรียบร้อยครับน็อกหนึ่ง Little Nobody ซ้ำก่อนเลย นี่ พอดีเลยเขามีรถให้ครับ แหม นั่นแหละนั่นแหละ ไอ้รถเนี่ยพังง่ายมากครับ แค่คุณขับลงกระแทกอะไรก็หลุดชิ้นส่วนหลุดเป็นว่าเล่นเลยเนี่ย อันนี้คนแน่เลยเฮ้ย เออเรียบร้อย ลุกขึ้นมา น็อกไปอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอื้อ อย่าเพิ่งซ้ำครับอย่าเพิ่งซ้ำเดี๋ยวขอวิ่งก่อน ไปแล้วจ้า อู้หูไม่ซ้ำด้วยอู้หู ปึ๊บปึ๊บ ลงมาไหมลงมาไหม ไม่ลงหรอขับมอเตอร์ไซค์ไปหานะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์สิ ไม่งั้นไปแล้วผม ข้างบนนี้มีตัวนะสองตัวหนึ่ง อีกสองตัว น็อก อือหือผมน่าจะเปลี่ยนเป็นปืนใกล้เล่นนะเนี่ย ถ้าเป็นปืนใกล้เล่นนี่ขึ้นสโคปไวครับ มาได้โอกาสแก้ตัว อืมไม่ต้องเล่นครับจังหวะนี้ อุ้ยตัวสไน อุ้ยอุ้ยจุ๊บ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  ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังหน้าหลังขึ้นลงขึ้นลง A B A B เกือบอุ้ยมาอีก โอ้โหจะเยอะไปไหนครับตัวกระสุนไฟเฮ้ยสไนซ้ายมือ เฮ้ยเฮ้ย สองได้ไหมเนี่ย อุ้ยกอกแตก ผมก็เจ็บเหมือนกัน อุ้มสองครับผม เชิงเราดีกว่านะครับ อย่างว่านะครับเป็นมือใหม่ทั้งคู่โมเมนต์ไม่มีเลยเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรเนี่ย มีแต่ความแม่นอย่างเดียว อ่าได้สไนมาแล้วครับผมจังหวะนี้โดเอ้า ใจเย็นเพื่อนโอ้โห แม่นไปไหนครับสไน นี่ขนาดโดดแล้วนะ อุ้ยดูเขาดิ โอ้โห มาครับเรามา เล่นทีมสเตชันที่เดิมอุ้ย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 ซ้ายขวายิงไม่โดนโอ้โห My bad aim มากครับ การเล็งเป้านี่ไม่มีเลย เอ้านายจะไม่ให้เรา finish งั้นเหรอ ได้เจอ step โยกหลอกให้ชอกช้ำ ไม่ได้โยกหลอกโยกช้ำชุบชับ <laughs> โดน จน finish ไปเลย เฮ้ยข้างหลังมาอีก โดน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  เอื้อ โอ้โห ไม่มีชุบตัวเองด้วยตายครับ มาเราได้โหลดเอาครับผมจังหวะนี้ ถือว่าดี เล่นโหมดนี้เนี่ยประมาณสิบนาทีนะครับผมประมาณสิบถึงอ่าสิบสองนาทีก็จบแล้วครับ แล้วเขาจะมี AirDrop ลงมาให้ด้วยนะครับผมน่าจะประมาณที่นาทีที่ห้านะครับ AirDrop เขาจะสุ่มลงมาให้นะครับโดนครับผมบนเขาเลยตายเดี๋ยวคลิปน่าจะเป็นอ่าโหมด Resurgence นะครับผมหรือ Rebirth นะครับ ผมมีอยู่ประมาณหลายคลิปเลยเดี๋ยวผมลงให้นะครับผม มาเฮ้ยโอ้โหอือหือเขาสไลด์แล้วก็หันสวนเราเงี้ยอย่างเร็ว เดี๋ยวผมต้องไปฝึกตามซะละถ้าเมื่อกี้เข้าคมอีกหน่อยนะผมร่วงไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบใจแล้วขอบใจแล้วโดนอุ้ยอย่าอย่าหาทำนะ อาร์ พี จี อ่ะไม่ได้นะครับแรงมากๆเลยนะ อาร์ พี จี ถ้าโดนเราเต็มๆคือน็อกเลยนะเฮ้ยข้างหลังมาผมมาข้างหลังมองเราข้างหลังมองเราไม่เรียบร้อยเพื่อนเขาอยู่ไหนอีกเนี่ยเฮ้ยข้างบนเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าว่าแล้วต้องข้างบนเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปหาเขาครับเขาหนีไปแล้วนู่นอะหนีไปนู่นเลยเดี๋ยวเราตามไปโอ้โหอย่างแม่นไงล่ะเฮ้ยชุบชุบชุบแต่ว่าเล่นตอนนี้คือไจโรมันค่อนข้างเพี้ยนอยู่นะครับผมไจโรมันยังไม่ตรงนะถ้าเทียบกับอ่า Call of Duty Mobile แล้วเนี่ยยังเพี้ยนเยอะอยู่เลยถ้าเต็มสิบอะผมให้ไจโรตอนนี้ผมให้แค่ห้าครับอ้าวซ้ำศพ <laughs> นึกว่ายังไม่ตายโอเคแต่เราไปขึ้นที่สูงกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหลังให้ด้วยจังหวะนี้งอมงอมหลอมหลอมเรียบร้อยครับเอาแล้วเขาตกตาย <laughs> ตกตายด้วยโดนอ้าว โอ พี คนเดิมเลยครับผมคนนี้ที่เรายิงไปตอนต้นเกมนะครับโอเคเหลือคนเดียวแล้วครับผมดูจากมุมซ้ายบนได้นะครับ เรียบร้อย ตายไปเลย มาครับ คราวนี้เรามาเล่นแบบ Rebirth กันบ้างนะครับผม Rebirth Resurgence ฟู แบบนี้เดือดพอๆกันเลยนะครับผม ผมเล่นห้าตาเจอบอทแค่ตาเดียวเองนะครับ ที่เหลือคนล้วนเลยนะครับผมอีกสี่ตา คนเริ่มมาเล่นเยอะนะครับ นี่นะวิ่งตามมาทำไม จะมาต่อยเหรอ ซ้ำก่อนเลย ชึบ อ่า เรียบร้อย ชึบ ซ้ำอยู่เหรอ นี่แน่ ไม่ดูหลังเลยเราอะ เป็นผมผมก็ไม่ดูเหมือนกัน <laughs> อุ้ยสามตัว อ่า โอเคสามไปก่อนครับ มีข้างล่างอีกสามจุดครับ มันกระสุนน้อยจริงปืนเนี้ย สามสิบนัด ทำไมสามสิบนัดผมรู้สึกว่าน้อยจัง โอเค สวยครับ เฮ้ย อุ๊ยอันนี้คนแน่นอนนี้คนก่อแตกแล้ว เดี๋ยวเราอ้อมจากข้างล่างไปครับ ไม่ส่งใจแล้วบอทจังหวะนี้ผมยิงคนดีกว่า มาข้างบนเนี่ยเขายิงอยู่ โดนปาไม่ก่อน เอ้า เฮ้ยปาทะลุ ทะลุได้ไงอะ เอ้าเขาหนีแล้ว ตามมาเลย เมื่อกี้ปลาทะลุลอดแขนปะ เรียบร้อย ซ้ำก่อนครับจังหวะนี้ไม่ให้หนีแล้ว โอ้โห ยิงจัดนี่นะ ยิงแล้วเขายิงไม่โดนครับจังหวะนี้เขาอยู่บนหัว มีข้างหลังอีกตัวหนึ่งตามมาอยู่ เฮ้ย โอ้โห อันนี้คือผมหลบแล้วนะ ผมว่าน่าจะเป็นค่าปิงอะผมว่าผมหลบแล้วยังโดนอีกอะ ไม่เข้าใจเลย ทำไมปิงเยอะขนาดนี้ รู้สึก เฮ้ย เอากดเปลี่ยนปืนทำไมเนี่ย โอ้โห ถ้าปิงสักแบบว่า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เนี่ย โอ้โห ผมว่าเล่นมันเลยครับ ตอนนี้ผมปิงประมาณ สองร้อย ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฮ้ย มันต้องเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองร้อย สิ New Hand เอาเรียบร้อยครับ ใครที่แบบชอบนัวๆมาเล่นแบบนี้ได้นะครับผม บางแมปคือแบบโอ้โหเจอแต่คนผมว่าสนุกมากเลยนะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห หลบก่อน ไปครับ ให้เพื่อนยิงไปก่อนครับตรงนี้ นี่ไงน็อกหนึ่งครับ ลูกหมดแล้ว สลับปืน เอา <laughs> ออกนัดเดียว ไอ้ปืนหลักก็ลืมเปลี่ยนปืนนะครับ เอาไว้รับกันนะจังหวะนี้ ขวามีนะ โอเค ซ้ายบนเพื่อนยิงออกไปแล้ว กำลังนัวเนียกันอยู่เลยเนี่ย น็อก เดี๋ยวซ้ำกัน สวย ข้างหน้ามีจุดหนึ่งครับ สีแดงๆ นี่ข้างใน เขาเล่นลูกซองได้ตอนนี้ ตรงไหนเอ่ย ข้างในเหรอ หาไม่เจอ แต่เรา เข้าวงก่อนก็ได้ครับ แต่วงกำลังจะมาละ วงแรง อ่า หาพื้นที่เล่นในวงเนี่ย เล่นง่าย เฮ้ย สไน นี่ไง เป็นไงล่ะ ทอมรี อ่า น้องอีกคน อยู่ไหน วงบีบไป ทางซ้าย ชึบ เดี๋ยวหายตัวครับ ตัวสุดท้ายละ สองสาม ใช้ Air Strike ด้วย นี่ไงขวามือ อู้ เกือบไปแล้วเจ้าหมุนเจ้านี้ ยาฮู